เอาไว้ก่อนละกัน แต่ว่าใดๆคือตอนนี้นะคะ ฉันจะเริ่มช่อง YouTube ฉันจะดูว่าฉันจะเป็น vlog ได้ไหม เป็น vlog เป็น vlog เป็น vlog เป็น beauty blogger ที่ vlog ได้ไหม กำลังจะไปกรุงเทพในคืนนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่า เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เราทำอะไรกันบ้างเนาะในในในกรุงเทพเนาะโอ้ยไม่ชินกับการถือกล้องแบบแนวนอนเท่าไหร่นะคะ แต่จะพยายามแบบ try my best คือตอนนี้ถึงสนามบินเชียงแล้วค่ะ ชีวิตแบบว่าสาวติดแกรมอย่างเรานะคะ อยู่ในบ้านป่าเขาเราก็ต้องสู้เข้าเมืองนะคะ เราจะแพ้บ่ได้ค่ะ เพื่อแม่เราแพ้บ่ได้อยู่แล้ว สัมภาระเราไม่ได้เยอะเลยเว้ย carry on หนึ่งใบแล้วก็ tote bag ที่จริงๆแล้วข้างในของคือแบบโคตรจะ carry on อีกหนึ่งอัน เรามันนักเดินทางยอดเยี่ยมอยู่แล้วปะกูยังไม่รู้เลยว่ากูต้องไป gate ไหนตอนนี้ขอไปยืนอ่านแบบกระดานชนวนยักษ์นั้นก่อนนะคะอ้าวของเราคืออันนั้นแหละยายสี่ทุ่มนั้นน่ะได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว
Them from the aircraft is strictly prohibited.
ถึงละค่ะ feel แบบไปดึกๆนะคะ เดี๋ยวถึงห้องก็คือปอกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องแอบสวยขึ้นมาตอลดตอแหลอีก ก็คือระยะเวลาจากสนามบินกว่าจะไปถึงที่พักอีกก็คือเท่ากับตอนที่เชียงใหม่มาถึงกรุงเทพ คืออีนี่ต้องมีคำสาปอะไรบางอย่าง คือทุกครั้งที่ลงเครื่องที่ดอนเมืองอ่ะแล้วเรียกรถอ่ะ มันจะต้องได้ขึ้นในครั้งที่สามที่สี่อีกครั้งที่หนึ่งที่สองจะแบบไม่เลี้ยวเข้าผิดอะไรผิดสักอย่างหนึ่งก็อยู่ดีก็ยกเลิกกูตอนที่แบบมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเป็นเป็นผู้โดนคำสาปนี้ค่ะ ซึ่งอยากอยากล้างคำสาปแล้วมันเหนื่อยมากนะคะ โอ้ยเนาะกว่าจะกลับมาถึง คือเหมือนมาจากเชียงใหม่มากรุงเทพอีกรอบหนึ่งตอนนี้แบบอ๋อตอนนี้เวลาและนี่คือ after long day ของดิฉัน enjoying YouTube อยู่ดูหมดละ เดี๋ยววันนี้เราจบวันแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังว่าจะทำอะไรบ้างอะไรยังไงยังไง Morning นะคะ Morning วันนี้เตรียมชุด fitting ว่ะ เริ่มวันมาวันนี้ต้องเตรียมตัวเลย คือวันนี้เราจะไปงานของ Sephora ครับที่งานเปิดตัวแบบพวก Holiday Collection นะ ของใช้กระจุกกระจิกแบบคริสต์มาสคริสต์มาสนึกออกปะอะไรอย่างนั้นเออซึ่งซึ่งแบบก็เป็นงานที่รอทั้งปีเนาะเป็นเราเป็นโรคจิตไงชอบของขวัญชอบของขวัญอย่างเงี้ยเออก็เลยว่าเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องแต่งหน้าแต่งตัวก่อนไลฟ์ TikTok ไปด้วยนะคะอย่างจริงจังมาโดยตลอดเลย สวยมากเผลอแป๊บเดียว แต่งหน้าแบบด้วยความรวดเร็วหรือเปล่าโอเคเพชรเพิร์ดมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่งติดเพชรตอนนี้เพชรเพิร์ดมาแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ มันจะได้ประมาณนี้แหละ มันจะได้ประมาณนี้แหละ ฉันแบบ โอ โอ ที ดี ได้แบบไวๆสุดได้เท่านี้นะฉันต้องออกไปละอุ้ยแต่ว่าหน้าสวยหน้าสวยฉันรอดละฉันรอดละ ถึงแล้วค่ะสยามเซ็นเตอร์วันนี้มากีเวนต์นะคะที่นี่ที่ไหนล่ะแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่มาตรงนี้
หนึ่งสองสาม สวยครับหนึ่งสอง
ว้ายอลังการดาวล้านดวงนี่คือแบบหน้าเทศกาลนะคะแบบเก๋ๆเนาะใช่ค่ะ ของขวัญเหรอคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะของขวัญความ festive มีความเทศกาลนะคะวันนี้ของขวัญมากมายอุ้ยสวยอ่ะนี่อยู่กับ ช่างแต่งหน้ามือ มืออาชีพ <laughs> มืออะไรเนี่ย
แม่เข้าไปเข้าไปเออเออโอ๊ย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไหว ไป
ส่งงานมาอย่างหนักหน่วงนะคะต้องมาทานอาหารกันค่ะเพื่อนส่งงานวันนี้ นี่ตะละลูนนะคะอะไรกันเอ่ยอุ้ยมันเลิศอ่ะปัดภาพมาทาดากันเราจะกลับบ้านละแล้วนี้ก็ เดินเดินถนนด้วยชุดสุดเซ็กซี่สุดๆกลับมาแล้วที่มุมเดิมนะคะพร้อมกับของหนึ่งถุงว้าว Morning ค่ะ Morning วันนี้เดี๋ยวเราจะมีออกไปถ่ายทำคอนเทนต์กับเพื่อนเราท่านหนึ่งนะคะไปเตรียมตัวกันแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูว่าทำอะไรยังไงบ้างว่าไลฟ์ TikTok ไปด้วยนะคะระหว่างนี้ให้ทุกคนดูความสวยของเรากลับมาแล้ว ฉันหายฉันหายไม่นานหรอกนะ และ นี่คือ finish look แล้วก็อันนี้คือ total look มันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวไปถ่ายคอนกับชาวบ้านก่อนเนาะความเก๋วันนี้คือเราจะเดินทางด้วยตุกตุกเว้ยฉันแบบอยากลองฉันเห็นเขาเรียกกันฉันเลยอยากลองตุกตุกไฟฟ้าลองเรียกดู และนี่ค่ะอะไรใหม่ๆฉันว่าฉันชอบนะแบบมันมันง่ายดีอะแล้วก็กว้างขวางเด้อเอาเด้อ โอ้ยอันนี้มันสตูของยูทูบเบอร์ระดับแบบโอ้โห เห็นมืออาชีพเขาทำงานกันแล้วแบบเขินนี่นะคะ
ไลฟ์กับชาวช่องเหรอ
นี่นะคะวันนี้ มันเรามากับ
สวัสดีค่ะ
เรามากับ
สวัสดีค่ะ
ตุดึงอย่างนี้เลย เฮ้ยทำไมมันถ่ายคลิปแนวนอนนะมันจะไปลงบ้านแดงหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยใช่วันนี้เริ่มแล้วนะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อุ้ย อืม สวัสดีค่ะป่านค่ะช่างแต่งหน้าค่ะไอจีป่านกอร่าเออ
ผ่าน เฮ้ยเป็นขวัญใจของหญิงหญิงแท้หลายคน
แกฉันเคยแบบว่ามีอันเนี้ยแบบตอนที่ฉันเป็นช่างแต่งหน้าใหม่ๆอ่ะสมัยนั้นช่างแค่ผู้หญิงน้อยเว้ย
เออ อืม
ฉันโดนเรียกว่าช่างแต่งหน้าหญิงแท้
เฮ้ยเฮ้ย
จริง ฉันตีตลาดหญิงแท้เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเขาจะติดขนตาสามชั้นสองชั้นเธอนึกออกปะ
เออ
แล้วฉันเป็นคนแบบชอบแต่งหน้าเบาๆเออคนก็ไม่ค่อย
เออ
get แล้วติดแต่งหน้าสไตล์หญิงแท้เออ
อ๋อเออว่ะ อ๋อเพราะว่าแบบเหมือนแบบมีช่วงแบบเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนฉันแบบอยู่ดีก็มี
อืมอืม
audience หญิงแท้มาจากไหนก็ไม่รู้เว้ย
<laughs> ออเดียนหญิงแท้
เออเผยตัวออกมาว่าแบบฉันติดตามผลงานคุณเขาฉันเหมือนกับว่าแบบมีแบบใช้เล็บแต่ว่าตอนนั้นแต่งที่ต่างจังหวัดไงเขาก็เลยมาเอาเล็บของเธอไปให้ช่างดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า เออหญิงแท้
ก็มีเป็นหญิงแท้หมดเลยที่แบบที่แบบคุณป้านนี่มีนะมีนะมีนะ
จริงเหรอ ส่วนใหญ่ก็คือ target ก็คือหญิงแท้
เออ
หญิงแท้เท่านั้น
เกลียดอ่ะ เกลียดอ่ะ เดินทางกลับด้วยพี่ตุ๊กตุ๊กเหมือนเดิมเริ่มติดใจบริการนี้ ใช้ energy ในการแบบ entertain คนไปเยอะเนอะมันก็เลยแบบมีความแบบเออแต่ก็แบบ อยากจะ unblock book อยู่ซื้อเครื่องดูดฝุ่นถูกกว่า ก็เลยเออลองดูไม่รู้เป็นยังไง มันทำไมกล่องแค่นี้วะ แล้วมันจะยาวกว่านี้ได้ยังไงอ๋อเขาก็ประกอบไงอีหนู เอาตัวเครื่องออกมาก่อนจะได้รู้อันนี้เป็นสารตั้งต้น อ๋ออันนี้เขาให้ชาร์จแบบเหมือนเป็นไร้สายได้เลยคือไม่ต้องเสียบปลั๊กค้างไว้อะเหมือน iPhone เลย feel แบบยายเพิงมาก กดเต่าบินกินตามภาษาเด็กอ้วน ครับมาอาบน้ำทาครีมเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดใครถามว่าจะนอนหรือยังหรอ This is my เจ้ากรรม and นายเวร I have to talk to them เมื่อกี้แบบว่ารีบมากตอนนี้แต่งทุกอย่างแบบ ด้วยความเร่งด่วน ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยดูแบบเต็มๆแล้วกันเนาะ และนี่อลังนีไปปะ สุดแบบ เรียบร้อยไปปะ
เออธีม all black ปะนึกถึงอะไรงานพรม
นี่นะคะมาถึงแล้วค่ะถึงไอคอนสยองค่ะ มากิน มากีเวนค่ะแต่แบบแวะกินชาสักหน่อย มายืนมั่วบ้านงานอยู่ที่หน้าบูธ Elle Fashion Week นะคะใช่ไหมล่ะอยู่นี่ค่ะอุ๊ยอุ๊ยเขาสวยอะครับเราเก็บคอนเทนต์กันค่ะเก็บคอนเทนต์กันครับผมเออ ลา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 
รับหนึ่งนะวันทูที สวย โอเคครับ
ภาพมันตัดแบบงงๆว่าเมื่อวานแฟชั่นโชว์อยู่ดีวันนี้ตัด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ดีโผล่มา จะไปไหนต่อก็ไม่รู้เดี๋ยว โอ้ยมันไม่จบไม่สิ้นเนาะชีวิตวิธี เค โอ แอล ป้า เค โอ แอล แบบเรา
จริงแก
เออป้า เค โอ แอล แบบเรา
อยากรู้เองมันไปเต็มไปหมดเลย มันศัพท์เยอะเหลือเกินอะไรคือโคลี
เราเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันพอกตับ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะเป็นงานให้ความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็แบบมันจริงจังมากเลยนะคะอุ้ยสีแดงมากเลยนะคะมีงานอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปอีเวนท์ที่หนึ่งนะคะงานเปิดตัวแบรนด์ Bistic เป็นแบรนด์ของคุณฝนสนันทชาติแบบอ่ะจะมีแคปเวลาว่างนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ถึงจะต้องไปออกงานเริงร่า social butterfly หากินกลางคืนซึ่งแบบวันนี้จะยาวนานมากทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยถ้าดูถึงตรงนี้ก็พิมพ์เก้าเก้ามาให้หน่อยนะคะว่าเออฉันต้องการกำลังใจอย่างสุดซึ้งมหาศาลตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นหน้าขึ้นผมก่อนและหนึ่งกิจกรรมที่ทำมาโดยเสมอนะคะก็คือการ ไลฟ์ตอกๆไปด้วย เราทำกันเป็นจริงเป็นจังนะคะ เพลงอ่ะมันเป็นเพลงผู้หญิงเขาตัดพ้อน้อยอกน้อยใจที่ผู้ชายมัน ignore ไม่สนใจเข้าใจปะมันก็เลยบอกว่าถ้ากูเป็นผู้ชายนะมึงอย่างเงี้ยเข้าใจปะวันนี้ก็เป็น feel feel แบบว่าเอ้ยใดใดเอ้ยนะคะ โอ้ยบ้านเมืองสุดแสนจะ festive สวยงาม อลังการดาวล้านดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวกับชาวบริสิกหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนัสซี่นะคะ จากช่อง TikTok นัทซี่สาวตี๋และ ไอ จี นัทซี่สาวตี๋เช่นกันค่ะ คือ
กับตัว Gentle Jelly Micellar ค่ะ
ว้าย
ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ล้างหน้าจบในหลอดเดียวค่ะ
ผิวแห้งค่ะ
ผิวแห้งแพ้ง่ายใช่ไหมคะ
สุดๆ
หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนี่เลยค่ะ อยากให้ได้ลองใช้กับตัว Pudding Moist ค่ะตัวนี้เป็น
อุ้ย
Moisturizer นะคะ ที่เรียกได้ว่าเขาจะเป็นตัว Self Skin สร้าง barrier จากภายในสู่ภายนอก
Basic Smart Skincare Smart Results
สวยมาก
เลยฝนทักทายโอ้โหนี้ มากันเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะฝนชนันทชาติค่ะ ก็รับบทเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกแล้วก็ ซี อี โอ ของแบรนด์ฟิตซีค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
ตอนนี้เสร็จงานที่หนึ่งของวันแล้วนะคะทำทุกอย่างไปหมดแล้ววันนี้เรามีแบบเพื่อนสแลดผู้ช่วยต้องขอบคุณเพื่อนมากๆเลยดาววันนี้เพื่อนเก่งมากเลย
อะไร
เออค่ะ
อะไรอ่ะ
มันก็แบบสนุกสนุกดีบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนั่นแหละฉันก็ก็ก็เล่าเรื่องไปตามนั้นเนาะเออยังไม่ได้แบบภาพรวมชุดวันนี้เลยอ่ะฉันว่าชุดฉันก็แบบเรื่องจงอยู่นะเอาดีๆขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะไม่รู้สึกก็ได้แต่อยากรู้เฮ้ยมันขึ้นกล้องมากเลยอ่ะมึงมันขึ้นกล้องมากเลยอ่ะไม่รู้ก็สัมภาษณ์ความรู้สึกวันนี้หลังจากที่แบบไปทำตัวเป็นคนคนเหมือนจะดัง
ว่า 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 อุ้ยวันนี้แบบ สนุกนะตื่นเต้นดีได้มีอะไรแปลกใหม่
โอ้ยไม่ชอบคำตอบที่เป็นสคริปต์แบบนี้เลยเป็น pattern เหมือนที่แบบครูเตรียมไว้ให้ตอบหลังกล้องอ่ะ
อ้าวให้ตอบอะไรอ่ะ
เออแบบ
อุ้ย
อุ้ยคุณแม่อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยดิ
เห็นแบบคนแบบเยอะแยะไปหมดเลย
เอออะไรอย่างนั้น ตอนนี้กลับมา touch up หน้านิดนึงเดี๋ยวออกไปอีกรอบวันแสนยาวไกลของฉันยังไม่จบจ้ะไปได้อีกจ้ะ กูกลับมาที่เนี่ยรอบที่สองละเราเป็นงานรอบดึกคือแบบคนเรามันจะต้อง ไขว่คว้าทุกโอกาสในชีวิตอะไรขนาดนั้นนะ สี่ทุ่มค่ะบะนาว ก็ยังต้องแบบเออ มันคือที่ไหนนะมันคือที่ไหนนะมันคือที่ไหนนะโอ้ย มันก็จะเขินๆหน่อยเนาะมันแต่งตัวมันแต่งแบบเออ กระโปรงกระเปงหรืออะไรยังไงนี่ เห็นมากแต่สนุกไม่ได้ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าแล้วหนึ่งวันกูไม่ได้ยาวขนาดนี้มานานมากแล้วปกติก็จะอ่อม อ่อมกรือ
ออก
วันนี้วันนี้แบบว่าเออก็ลองดูเนาะอะไรที่แบบมันอะไรใหม่ๆอะไรอะไรเก่าๆแต่เหมือนเดิมอะไรใหม่ๆแต่เหมือนเดิมก็ทำไปเถอะ ทำไปเถอะ
อะไรใหม่ๆผิด
เอออะไรให้มันรู้ทำให้มันเห็นทำให้มันรู้ว่าโลกนี้เป็นอย่างนี้จะได้รู้ก็เลยก็เลยทำ anti airport กูจะไปเชียงใหม่เหรอวะกูยังไม่ได้แบบ recap เลยอะว่าตกลงชีวิตมีอะไรบ้าง เดินทางโดยสวัสดิภาพอีกรอบเหรอวะ ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้แบบมานั่ง recap เลยว่าตกลงแบบเป็นใครมาทำอะไรที่ไหนยังไง who เป็น where why no one knows ไปเชียง กลับเชียงหรือไปเชียงยังไงล่ะ